เข่าเสื่อมยิ่งวิ่งยิ่งปัง หรือว่ายิ่งวิ่งยิ่งพังกันแน่คำตอบก็คือว่าขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการครับถ้าสมมติว่าเป็นระยะเริ่มต้นหรือว่าเป็นระยะปานกลางแบบนี้ยังพอจะปรับวิธีได้แต่สำหรับคนที่เป็นเข่าเสื่อมระยะรุนแรงข้อสังเกตก็คือเข่าเริ่มโก่งหรือว่าเข่าปวดบวมแดงร้อนบ่อยๆพวกนี้อาจจะต้องเปลี่ยนชนิดกีฬาการวิ่งอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ครับทีนี้ก็จะมีปัญหาอยู่ที่ว่าคนที่เป็นระยะกลางๆนะครับไม่ค่อยรู้ตัวว่าเอ๊ะเราเป็นหนักหรือยังหมอมีวิธีสังเกตดังนี้ครับ หนึ่ง ใครที่หลังจากวิ่งมีอาการปวดเจ็บจี๊ดๆบริเวณข้อเข่าทุกครั้งเลยนะครับระดับอาการปวดเนี่ยประมาณ สามสี่ เต็มสิบขึ้นไปแบบนี้ถือว่าผิวข้อเริ่มสึกไปเยอะแล้วครับข้อสองนะครับใครที่หลังวิ่งเสร็จมีอาการปวดบวมแดงร้อนเป็นอยู่บ่อยๆอาจจะไม่ต้องทุกครั้งแต่เป็นอยู่ประจำแบบนี้ก็แสดงว่าอาจจะเข้าสู่ระยะที่เริ่มรุนแรงนะครับข้อสามอาการปวดบวมเนี่ยไม่หายไปภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากวิ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องระวังอีกเหมือนกันนะครับข้อสุดท้ายใครวิ่งแล้วรู้สึกว่ามันขัดหรือว่าเข่าล็อกแบบนี้บ่งบอกว่าอาการบาดเจ็บอาจจะไม่ใช่แค่เข่าเสื่อม อาจจะมีหมอนรองข้อเข่าร่วมด้วยถ้าเราฝืนวิ่งไปหมอนรองข้อเข่าของเราอาจจะฉีกขาดเพิ่มเติมได้ครับสรุปนะครับถ้าเป็นเข่าเสื่อมระยะแรกๆเนี่ยหรือระยะปานกลางวิ่งได้แต่พยายามปรับวิธีให้เหมาะสมสำคัญก็คือว่าถ้าเจ็บต้องหยุดนะครับ